สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ Ponthep วันที่ 2 ธันวาคม ปี 2568 ผมหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะครับ ผมเปลี่ยนไมค์แล้วครับ และนี่เป็นครั้งที่ 2 ที่ผมอัด episode นี้ <laughs> เพราะว่า เมื่อกี้ที่ผมเพิ่งอัดไป ไมค์มันกากมากครับ ไม่รู้ว่า ปกติผมอัดใน Audacity แต่ว่าปกติผมอัดใน OBS แต่วันนี้ลองมาอัดใน Audacity เพราะว่าการเซตเสียงไมค์ของ OBS นี่มัน ผมงงกับแม่งมากครับผมงง เจงเจงงงเจงเจงเลย อย่างไรก็ตามครับ ผมได้ไปหาหมอฟันมาแล้วครับผม แล้วใช่ครับผมไปหาหมอฟันมาอีกรอบหลังจากที่ผมไปหาหมอฟันรอบแรกที่เกี่ยวกับเรื่องต่อมน้ำลาย หมอฟัน บอกว่าผมฟันผุครับ <laughs> แล้วผมก็เลยไปหาหมอฟันอีกที่หนึ่งซึ่งหมอฟันอีกที่หนึ่งที่คลินิกก็บอกว่าผมฟันผุเช่นกันเขา confirm ครับ เขาบอกว่าผมฟันผุถึง3ซี่เลยเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากครับ ผุ3ซี่แต่ว่าผมอุดแค่ซี่เดียวเพราะว่าอีก2ซี่มันยังไม่โหดมากผมเป็นคนที่คิดว่าผมมีฟันดีมาตลอดนะครับ แต่ว่าการไปหาหมอฟันล่าสุด2รอบนี้ทำให้ผมแบบ มโนคตินั้น แตกกระจายไปแล้วครับ แตกกระจาย เหมือนกับแก้วที่คุณเผลอทำหลุดมือ และนั่นแหละครับผมก็ไป เอ็กซเรย์ฟันอีกรอบ ขูดหินปูนแล้วก็อุดฟัน1ซี่ และ การอุดฟัน1ซี่นั้น มี เดี๋ยว ผมเล่าไปยังวะ <laughs> ผม episode ที่แล้วผมเล่าเรื่องนี้ไปยังวะผมค่อนข้างงงกับตัวเองแล้วหรือกูเล่าไปแล้ววะ ใช่เด้ แต่ผมจะบอกว่ามัน 3,000 กว่าบาทครับ ที่ผมไปอุด หรือผมยังไม่เล่าวะเชื่ออะไรกูหลอนตัวเองวะ เหมือนน่าจะเล่าไปแล้วนะ <laughs> อุดฟัน ขูดหินปูนอุดฟัน เอ็กซเรย์ 3,000 กว่าบาท เป็นเงินที่ผมค่อนข้างไม่อยากเสียมากเลยครับผมรู้สึกว่าการทำฟันแม่งเป็นอะไรที่แพงมากไม่เป็นอะไรที่แพงเวอร์มาก ถ้าไม่ได้ไปโรงพยาบาลรัฐบาลนะ ไม่รู้โรงพยาบาลรัฐบาลจะคิดไงแต่ว่าโรงพยาบาลรัฐบาลแม่งต้องรอนานมาก รอนานมากกว่าจะได้ทำฟันแบบ ไปหาหมอวันนี้ได้คิวปีหน้าเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย แบบ มันก็เลยต้องไปคลินิกแต่ผมก็ยังถือว่าโชคดีหน่อยที่สามารถเบิกประกันสังคมได้นะครับ ใช่ครับผมเป็นผู้มีประกันสังคมครับผมเป็นผู้ประกัน สังคมแต่ว่าทุกคนรู้ไหมครับว่าประกันสังคมอ่ะ แม่งเบิกได้แค่900บาทครับค่าทำฟัน900บาทต่อปี900บาทชิบหาย ทำอะไรได้บ้างครับ900บาทนี่ขูดหินปูนยังแทบจะไม่ได้เลยนะครับบางทีขูดหินปูนแม่งพันกว่าบาทแล้ว คือ900บาทของประกันสังคมนี่ ต่อปีนี่ ไม่รู้ว่าได้ค่าอุดฟันหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะเวลาถ้าฟันเป็นไรนี่คือแม่งถอนกันอย่างเดียว900บาท ก็ ผมก็ไม่รู้จะ complain อะไรผมก็อยากจะ grateful นะครับ ที่อย่างน้อยก็ยังมีประกันสังคมนี้ grateful grateful ผมมีคำว่า grateful ติดอยู่บนเพดานครับ ติดอยู่บนกำแพงซึ่งผมเขียนไว้เองแล้วก็เอาเข้ากรอบเล็กๆมันทำให้ผมเตือนสติผมว่าเราควรจะรู้สึกขอบคุณกับ สิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆในชีวิต ไม่งั้นแบบชีวิตแม่งเครียด <laughs> ชีวิตแม่งเครียดเอาจริงๆถ้า ไม่คิดว่าแบบจะรู้สึกแบบ ขอบคุณกับสิ่งเล็กๆน้อยๆรู้สึกแบบมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันดีหรือพยายามมองหา สิ่งที่ดีในสถานการณ์หลายๆอะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบ ตกรถอะไรเงี้ยสมมติอะตกรถแต่แบบ ก็ยังถือว่าโชคดีว่าที่แบบ ยังหารถ คันต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบพยายามหาแบบ เรื่องดีๆเล็กๆน้อยๆในชีวิตไม่งั้นแบบ ทัศนคติแม่งจะแบบ กลายเป็นคนคิดแง่ลบไปอะซึ่งเมื่อก่อนผมก็เป็นครับ <laughs> แต่แม่งรู้สึกเหมือนแบบต้องขอบคุณอะไรเล็กๆน้อยๆชีวิตขอบคุณที่แบบ ได้ตื่นมาขอบคุณที่ มีแอร์ ขอบคุณที่ มีรถขับ นี่อะไรเงี้ย และนั่นแหละครับ ผมหลังจากที่ไปหาหมอฟันมาครั้งล่าสุดเนี่ย ตอนนี้ผมแม่งกลายเป็น OCD ไปแล้วครับ Obsessive Compulsive Disorder คือแบบ ผมต้อง ผมรู้สึกว่าตัวเองต้องพยายามเอาลิ้นดันเพดานปากไว้ตลอดไม่ใช่ถือว่าดันคือเอาลิ้นไปแตะเพดานปากไว้ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ฟันมันชนกัน เพราะแบบอย่างที่ผมเคยบอกไปผมเป็นพวกที่แบบว่าถ้า คิดอะไรแบบครุ่นคิดอะไร นานๆหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรเล่นๆแต่ถ้าครุ่นคิดกับมันหรือว่าแบบมีเรื่องอะไรเครียดๆเนี่ยผมชอบเคี้ยวฟันตัวเองครับ ไม่รู้เป็นห่าอะไร <laughs> มันเลยทำให้ หน้าฟันผมหายไปเยอะ ตอนนี้ผมก็เลยแบบ OCD กับการแบบเอาลิ้นแตะ เพดานเพื่อไม่ให้ฟันมันขบกันเพื่อให้มันห่างกันอยู่นิดหน่อยอ่ะ นี่ผมแบบขนาดฟันแม่งมาแตะกันนิดหน่อยผมยังหลอนเลยแบบใช่อย่าแตะกันเอาจริงๆแม่งแตะได้แหละถ้าแตะมันแตะได้แต่ผมแบบ กลายเป็นหลอนไปแล้วอ่ะทำให้แบบเหมือนรู้สึกบางทีตัวเองพูดไม่ชัดหรือว่าอะไร <laughs> แล้วก็ ผมอยากจะแนะนำอะไร แนะนำสิ่งหนึ่งครับสิ่งที่เรียกว่า โกดังญี่ปุ่นมือสองครับ ทุกคนรู้จักโกดังญี่ปุ่นมือสองไหมครับ ผมควรจะ เซกเวเข้ามาดีกว่านี้ โกดังญี่ปุ่นมือสองอ่ะถ้าใครไม่รู้จักมันก็เป็น สถานที่แบบ เป็นเขาเอาของจากญี่ปุ่นมาขายอ่ะของมือสองจากญี่ปุ่นมาขาย มันก็ บางที่ก็จะเป็นโกดังใหญ่เลยบางที่ก็จะเป็นแค่ตึกแถวห้อง สองห้องอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เขาจะเรียกว่าโกดังญี่ปุ่นมือสองกัน มันก็จะมีของหลายอย่างครับ ตั้งแต่ รองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋าของเล่น figure โปสเตอร์แผ่นเสียงไวนิล เครื่องออกกำลังกาย เยอะครับเอาเครื่องมือช่างเอาจริงๆมันมีแทบทุกอย่าง แชมพูเก่าๆสบู่เก่าๆ <laughs> แม่งยังมีเลย แล้วผมเป็น งานหนึ่งในงานอดิเรกของผมคือการไปเสียตังค์ให้ สิ่งของอะไรแบบนี้ครับไปเสียตังค์ให้โกดังญี่ปุ่นมือสองผม เอาประมาณว่าแบบ 2 อาทิตย์อาจจะต้องมีไปสักครั้งหนึ่งอ่ะ <laughs> คือโกดังญี่ปุ่นมือสองมันก็มีอยู่ทั่วไปในประเทศไทยครับมันก็คงไม่ได้มีอยู่ทุกจังหวัดหรอกมันไม่ได้มีอยู่ทุกจังหวัดผม confirm แล้วมันไม่ได้มีอยู่ทุกจังหวัดบางจังหวัดไปแล้วไม่มี แต่ว่ามันก็มีเยอะครับ ถ้าแบบเชียงใหม่ โคราช กาญจนบุรีอะไรเงี้ยต้องมี ก็ ผมก็ชอบไปคุยพวกแบบ สิ่งที่ผมชอบซื้อที่สุดเลยนะ คือ แก้วกาแฟครับแก้วมักแก้วเซรามิกอะ ผมชอบมากครับ แต่ต้องเป็นแก้วเซรามิก แก้วมักแบบที่เกี่ยวกับ pop culture ครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบลายการ์ตูนลาย ภาพยนตร์ลายวงดนตรีหรือว่าอะไรก็ตามแล้วต้องเป็นของลายเส้นด้วยนะของ Official ด้วยนะ แต่บางทีผมก็จะซื้อแบบอะไรที่แบบว่า ไม่ได้ pop culture แต่ว่าแค่ดีไซน์มันสวยอย่างเงี้ย คือผมมีเยอะมากมีเยอะจนแบบกูมาเก็บทำไมคือเมื่อก่อนผมเคยขายแหละแต่ว่า หลังๆไม่ได้ขายแล้วก็คิดว่าในอนาคตก็คงจะลงขายอีกแหละลงใน Shopee อะไรอย่างงี้แหละครับ ล่าสุดก็ไปได้แก้วมักกาแฟจากคาซาบลังกามา หนังเนี่ย หนังเรื่องคาซาบลังกา สมัยก่อนอะหนังโรแมนติกอะจำไม่ได้แล้วคนแสดงชื่ออะไร นี่มันแบบ มันมีเพลง อะไรวะ As Time Goes By อะคือ ที่มันมีคนเอามาร้องทีหลังด้วยแต่ว่าน่าไม่เกี่ยว ก็เอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ ของมือสองอย่างเดียวนะครับทุกคนมันมีของมือหนึ่งด้วยมันมีของที่แบบเขาผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปซอสยังไงมาจากญี่ปุ่นแต่ว่ามันก็มีของแบบ เก่าเก็บ ที่เป็นมือหนึ่งที่มันยังอยู่ในซีลอยู่เลยอ่ะมันยังมีแท็กมีอะไรอยู่เลยแบบเสื้อผ้าใหม่ๆของเล่น figure ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ มันราคาถูกครับ ก็แล้วแต่ที่นะบางที่ก็แพงมากกว่าบางที่ หลายๆที่เขาจะขายแบบยกกิโลขายบางแต่ถ้าของแบบพรีเมียมหน่อยเขาก็อาจจะขายแยกชิ้นอะไรอย่างนี้ แต่ว่า ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมไปโกดังญี่ปุ่นมือสองเนี่ย ผมไม่ค่อยคิดอยากจะซื้อของมือหนึ่งเลยครับเสื้อผ้าอะไรเงี้ยผมก็ซื้อมือสองอุปกรณ์ออกกำลังกายเนี่ย หลายอย่างผมก็ซื้อมือสอง แต่ว่า พอไปเห็นราคาของมือหนึ่งแล้วแบบ นี่อะไรเนี่ยไม่ก็เลยแบบ มันแพงอ่ะมันแพงเวอร์บางทีผมไปซื้อ figure แบบพวกแบบโมเดลจูจิสุไคเซน มาให้น้องของผมเนี่ยครับมัน ไปร้าน โกดังญี่ปุ่นมือสองไปหา แค่ แบบ300มีกล่องบ้างไม่มีกล่องบ้างแต่ว่าแบบของกิฟของใหม่บางอันอยู่ในซีล แค่300แล้วถ้าแบบไปซื้อของ Official แบบช็อปแบบ ตามดองกี้อะไรเงี้ยแม่ง900 1,000อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ แม่ง ไม่ ซื้อมือหนึ่งแม่งไม่ไหวแม่งสิ้นเปลืองเกินไปผมไม่อยากเสียเงินขนาดนั้นด้วย ก็ถ้าใครที่ ชอบในการคุยแบบผมนะครับหรือเป็นใครที่ชอบแบบอะไรเกี่ยวกับอนิเมะหรือว่าอะไรก็ตาม ลองไปดูครับโกดังญี่ปุ่นมือสองแม่งของเขาดีจริง พูดถึงญี่ปุ่นนะครับ มันก็เป็น ประเทศประเทศหนึ่งที่ ผมอยากไปมานานแล้วครับตั้งแต่เด็ก แต่ผมก็ไม่เคยไปสักทีจริงๆผมเคยไปครับผมเคยไปในขณะที่ผมยังอยู่ในครรภ์ของแม่ของผมอยู่ <laughs> แล้วแม่ผมบินไปญี่ปุ่นขณะที่กำลังตั้งท้องผมอยู่ ก็ถือว่าผมเคยได้ไปแล้วละกันแต่ว่าผมอยากไปตอนนี้ผมยัง ตอนในขนาดตอนนี้ที่ผมแบบ ประสูติออกมาแล้วปฏิสนธิออกมาแล้วใช่ป่าวะมันใช้คำนั้นป่าวะ แต่ว่ามันก็ไม่ถูกนะครับเอาจริงๆผมก็ไปเที่ยวต่างประเทศแบบ ก็ทุกปีนะครับแต่ว่าก็ส่วนมากก็จะไปแบบ มาเลแบบจีนอะไรเงี้ยไปจีนบ่อยครับผมรู้สึกว่าจีนเป็น บ้านหลังที่สองของผมครับ <laughs> จริงๆผมชอบประเทศจีนมากผมชอบไปเที่ยวจีนมากเพราะผมเคยเรียนภาษาอยู่ที่ประเทศจีนอยู่2ปีครับ และประเทศจีนเนี่ยก็เป็นประเทศที่ทำให้ผมได้พบกับภรรยาของผมด้วยครับ แต่ภรรยาผมเป็นคนไทยนะ <laughs> แต่เสือกไปเจอกันที่จีน นั่นแหละครับผมก็ไปเที่ยวจีนบ่อยมาก แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ย สักวันเอาจริงๆตั๋วมันก็ไม่แพงนะบางช่วงตั๋วแม่งแบบ ไปกลับ 5,000 อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไอ้ช่วงที่แม่งถูกเนี่ย แม่งเป็นช่วงที่เด็กไม่ปิดเทอมไง แล้วผม มีเด็กต้องดูแลอยู่ ผม เป็นน้องสาวของภรรยาผมซึ่งผมต้องดูแล อยู่กับภรรยาผมเนี่ย แล้วเขาต้องไปโรงเรียนเนี่ยผมก็เลยแบบ แม่ง เดี๋ยวจะสักวันอาจจะต้องให้โดดเรียนไปเพื่อไปญี่ปุ่น แต่ผมนั่นแหละผม ก็กำลังจะไปจีนอีกเร็วๆนี้ครับ ไปเที่ยวประเทศจีน คือประเทศจีนนะถ้าใครไม่เคยไปผมรู้สึกว่า เขาไปไกลกว่าเราเยอะมากแล้วเราแบบ เรา อันนี้พูดความจริงคือเราเทียบเขาไม่ติดประเทศจีนนี่คือแบบ แม่งไปไกลเหี้ยๆแม่งไปไกลแบบ ทั้งเรื่องเทคโนโลยีทั้งเรื่องแบบ การคมนาคม โห มันดีมากอะโดยเฉพาะถ้าไปเมืองใหญ่ๆอะไรเงี้ยเมืองไม่ต้องใหญ่ก็ได้เมืองเล็กๆแบบ เมืองไหนดีอะ เมืองเล็กๆแบบ หนานจิงที่ผมเคยอยู่อะไรอย่างเงี้ย แม่งก็เจริญมากครับแม่งก็เจริญมากเอาจริงๆหนานจิงจะบอกว่าเป็นเมืองเล็กก็ไม่ถูกเอาเป็นว่ามันเป็นเมืองรองแล้วกันเพราะมันเคยเป็นเมืองหลวงเลยนะก่อนที่จะย้ายไปอยู่ปักกิ่ง นานกิงอะครับนานกิง คือจีนน่ะผมชอบไปมาก แต่ว่าติดแค่ติดอยู่เรื่องเดียวคือแบบเรื่องบุหรี่ครับ <laughs> เรื่องบุหรี่คือแบบแม่ง เหม็นน่ะเหม็นน่ะคนสูบบุหรี่กันเยอะมากคนแบบสูบบุหรี่ไปด้วยเอาจริงๆผมเมื่อก่อนผมก็สูบนะครับ ผมเพิ่งมาเลิกบุหรี่ได้ประมาณ 3-4 ปีเองมั้งไม่รู้ ถึงเปล่า 4-5 น่าจะถึงอ่ะน่าจะอาจจะเกินด้วยซ้ำ ซึ่งเมื่อก่อนผมก็สูบผมก็ไม่คิดอะไรแต่พอแบบเราเลิกสูบแล้วไป ใน environment ที่แบบว่ามีแต่คนสูบนี่ มันก็หลอนอยู่เหมือนกันนะครับแล้วคนจีนนี่ชอบสูบบุหรี่มากคือเหมือนมันการสูบบุหรี่อ่ะมันฝังรากอยู่ใน culture ของประเทศจีนครับ การสูบบุหรี่มันคือ ไม่รู้เด้ คือเวลาแบบการจะ make friend กับใครอ่ะคนจีนแบบโอ้อยาก make friend กับคนนั้นเอาบุหรี่ให้อะไรอย่างเงี้ยไปเจอผู้เฒ่าผู้ใหญ่แบบอยากแสดงความเคารพยื่นบุหรี่ให้ ที่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันเลยแบบเหมือนบุหรี่มันฝังอยู่ใน cerebrum ของคนจีนแล้วบุหรี่แม่งถูกมาก บุหรี่ที่จีนไม่เหมือนไทยนะครับที่จีนแบบบุหรี่แม่งแบบ มีโคตรพ่อโคตรแม่หลายยี่ห้อ บางยี่ห้อคือแบบ 20-30 บาทอะไรอย่างเงี้ยซองหนึ่ง อาจจะถูกกว่านั้นก็ยัง มีจนไปถึงแบบซองแล้วเป็นพันก็มี มันแล้วแต่ถ้าแบบซองแล้วเป็นพันก็แบบอ๋อ แบบคนฮารุฮาราเขาไปสูบกันเวลาไปงานสังคมแล้วแบบหยิบบุหรี่ซองแพงมาก็แบบโอ้ได้หน้าซึ่ง <laughs> คนจีนนี่เรื่องหน้าสำคัญมาก คือเสียอะไรก็ได้แต่ห้ามเสียหน้าเอาจริง นั่นแหละครับส่วนเรื่องพฤติกรรมคนจีนนะผมเอาจริงๆผมชินผมว่าเขาก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น คือมันผมว่ามันเป็นส่วนน้อยคนจีนส่วนมากก็พยายามพัฒนากัน พัฒนาเรื่องอารยธรรมเรื่องพฤติกรรมกันมากขึ้นเยอะแล้วคือเขาเป็นคนที่จิตใจดีครับเพียงแต่เขาแบบ ไอการส่งเสียงดังการแบบ ไม่รู้ทำตัวแบบ โวยวายอ่ะเสียงดัง ทำแบบไม่เกรงใจใครมันคือเหมือนเป็น เรื่องปกติของเขามันไม่เขาไม่ได้มองว่าเรื่องนั้นมันแย่หรือว่าอะไรซึ่งผมก็ โอเคนะบางทีความไม่แคร์อะไรของคนจีนมันก็อาจจะทำให้เขาแบบ มีความสุข อยู่นะ <laughs> ผมว่า นั่นแหละครับการไม่แคร์อะไรเนี่ย ผมก็คิดว่าผมควรจะเอาคนจีนเป็นเยี่ยงอย่างบ้างเพราะว่า บางทีผมรู้สึกว่าผมแคร์อะไรเยอะเกินไป <laughs> ผมแคร์นู่นแคร์นี่เยอะเกินไปผมคิดเยอะผมเป็นคนคิดเยอะ คิดจนแบบ คิดจนเครียดคิดจนแบบคิดวนไปวนมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เหมือนแบบว่าตอนเด็กๆอ่ะ เราก็ใช้ชีวิตกันไปแบบไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เราทำมันแบบ ก็เราก็ทำแบบเนี้ยมันก็คือสิ่งที่เราไม่ว่าจะอะไรก็ตามเราก็ทำด้วย วิธีแบบนี้เรา ไม่ได้คิดอะไรกับมันว่าแบบวิธีนี้มันจะผิดหรือถูกหรือว่าอะไรมันก็แค่เป็น วิธีที่เราทำอะไรต่างๆแต่พอโตขึ้น ผมอะ เริ่มคิดเยอะเริ่มคิดเยอะว่า ไอ้เชี่ยกู มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆครับแบบนี่กูเดินถูกป่ะวะเนี่ยวิธีที่กูเดินอยู่กูเดินถูกหรือเปล่า นี่กู เดินนี่กูต้อง เก่งตูดตอนเดินไม่ต้องสะบัดตูดต้องเหวี่ยงแขนตอนเดินหรือเปล่าวะที่กูเดินถูกแล้วกูเดินเบี้ยวหรือเปล่าวะเนี่ยแปรงฟันนี่กู แปรงเร็วไปหรือเปล่ากูแปรง แรงไปหรือเปล่าเดี๋ยวเหงือกแม่งจะล่นหรือเปล่า กูนอนนี่กูแบบ นอนตะแคงนี่มันจะปวดหลังหรือเปล่าวะเดี๋ยวมันจะอะไร ผมแบบ ไม่รู้อ่ะมันก็คงเป็น เรื่อง มันก็คงมีอะไรที่แบบเป็นเรื่องดี ในการคิดเยอะของผมแต่ว่ามันก็ บางทีแม่งก็ทำให้แบบ ไอ้เชี่ยกูคิดที่อะไร <laughs> กูคิดที่อะไรเยอะมากวันเนี้ยคิดอะไรเยอะมากวันเนี้ย บางทีแบบ ผมควรจะเอาคนจีน นิสัยของคนจีนของการไม่แคร์มา adapt กับชีวิตของตัวเอง <laughs> แบบว่าควร ควรจะแคร์ให้น้อยลงแล้วควรจะไปแคร์เรื่องสำคัญมากขึ้นแล้วเลิกคิดวนเวียนอะไรกับเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ ถ้ามีใครที่เป็นเหมือนผมก็ถ้าผมจะฝากอะไรไว้ได้ก็ ลองคิดน้อยลงดูครับแต่สำหรับใครที่ คิดน้อยอยู่แล้วไม่คิดอะไรอยู่แล้วบางทีแบบ ผมไม่รู้ว่าบางทีแม่งคิดน้อยแม่งอาจจะเป็นเรื่องแย่หรือเปล่าวะ ก็อาจจะคิดมากหน่อยก็ได้อันนี้ผมพยายามจะพูดอะไรเอาเป็นว่า อยากให้ทุกคน ผมไม่ได้บังคับใครหรือบอกให้ใครทำอะไรนะครับแล้วพอ <laughs> เนี่ยผมแบบผมไม่ชอบสั่งอะไรใครครับเพราะผมตอนเด็กผมโดนสั่งมาเยอะ ผมเลยแบบ มีความไม่อยากสั่งเอาเป็นว่าผม ลองอยากให้คุณลองดูแล้วกันจะลองหรือไม่ลองเรื่องของมึงเหี้ยคุย <laughs> อยากให้ลองดูว่า ลองดูความคิดของตัวเองลองดูแพทเทิร์นความคิดของตัวเองในแต่ละวันลองดูเฉยๆไม่ต้องไปคิดตามก็ลองดูเฉยๆว่า เราคิดอะไรบ้างอยู่ใน วันวันนึงอ่ะเวลามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือว่าไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเราแพทเทิร์นความคิด ของเราเป็นอย่างไรเราคิดวนหรือเปล่าเราคิดมากหรือเปล่าหรือเราคิดน้อยไปหรือเปล่าหรืออะไร ก็แค่ลองดูเฉยๆครับบางที ลองดูความคิดของตัวเองมันก็ตลกดีเหมือนกัน บางทีเราคิดอะไรแบบ คิดอะไรแปลกๆเยอะ คิดอะไรที่แบบบางทีอาจจะไม่จำเป็นก็ได้หรือมันยังไงก็ได้ก็แค่ ลองมองดูความคิดตัวเองดู เท่านี้แหละครับ <laughs> สวัสดีครับทุกคนผมขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ ครั้งหน้า เมื่อนั้น ไร